Kick.
Everybody shake it, baby.
สวัสดีนะคะ พบกับ Pattama mystyle Channel เช่นเคยนะคะ จะมากินข้าวแต่ขอเมาส์ก่อนนะ <laughs> ขอเมาส์มอยหน่อยนะคะ คือว่า ตานะคะ ที่เคยบอกว่าเป็นกุ้งยิงนะ ปัดก็ใช้ cotton bud สะกิดหนองออกไปนิดนึงนะคะ แล้วคราวนี้มันไม่เป็นหนองแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่หายเป็นตุ่มตรงนี้อะค่ะ มันจะเหมือนแบบแข็งๆ เหมือนมันแข็งด้านในอะค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ แต่ไม่เจ็บไม่ไม่อะไรแล้วนะคะ คือไม่รู้จะทำยังไง มันมันมันยังเป็นตุ่มแข็งๆอยู่ค่ะ สะกิดมันก็ไม่ออกนะคะ บางครั้งมันก็คันนะ แต่ไม่เหมือนเป็นตอนแรกเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ จะต้องทำยังไงคะทุกคน เนี่ย ทุกคนเห็นเนาะ ไม่รู้ทำยังไงค่ะ หมอที่นี่ก็ไม่มีแบบหมอตาหมอหูหมอจมูกอะไรเหมือนบ้านเราโดยตรงอะค่ะ ยังไง ก็ปล่อยมันเป็นมานานแล้วเนี่ย เป็นเดือนแล้วเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูไปก่อนว่ามันเป็นยังไง กลับไทยก็ไม่ได้กลับค่ะช่วงนี้ มากินข้าวแทนแทน <laughs> ตกใจไป ผัดถั่วงอก เอาย้อย ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ทอด น่ากินไหม ส่วนข้าวนะคะ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิค่ะ เอาน้ำพริกกะปิมาผัดใส่ข้าว น้ำพริกกะปิที่เหลือพันปี เอามาผัดกับข้าวค่ะ มันก็แซ่บเด้ล่ะ <laughs> มันก็อร่อยนะคะ เวลาไม่มีอะไรกินน่ะ จะบอกให้เอามาใกล้ๆ ขยับมาขยับมาค่ะทุกคน <laughs> ใกล้เข้ามาอีกนิดเออชิดแล้วเข้ามาอีกหน่อย สวรรค์น้อยน้อย <laughs> บ้าติงต้องไปวันๆ มา กิน กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์หญิงปัดเช่นเคยค่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อนเพื่อนเป็นยังไงกันบ้างคะ คนที่เริ่มทำช่องเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ มา อืม อืม แซ่บอีหลีเหรออีกแล้ว อุ้ย หมุนหมุนหมุน หมุนติ้วติ้ว อืม อร่อยอ่ะ เต้าหู้ทอด อืม แซ่บเด้อแซ่บเด้อจะบอกให้ ข้าวผัดใส่น้ำพริกกะปิ ที่ที่เหลือ อืม แซ่บ ง่ายง่ายง่าย ตอนผัดไม่ได้ผัดให้ดูนะคะ Pattamaใส่น้ำมันไปนิดนึง แล้วก็เอาน้ำพริกกะปิที่เหลือใส่ผัด ต้องเบาไฟหน่อยนะเดี๋ยวมันกระเด็น ผัดไปกับน้ำมัน ใส่น้ำมันนิดนึง ผัดให้มันเหมือนอุ่นมันนะเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปผัดคลุกแค่นั้นเองค่ะ มันก็หอมอร่อย อืม เข้ากันเข้ากันกับผัดถั่วงอก เต้าหู้ มีมานำเสนอ ทำเอง ใส่กระปุกไว้น้ำพริกกากหมู แทนแทน มาชิมค่ะ เอามาชิม <laughs> ทำเสร็จเมื่อกี้ โรยลงไป โอ้ มันเป็นอะไรที่ใช่อ่ะ เป็นอะไรที่ใช่อ่ะ เป็นคนทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ แต่ว่าทำกินเองได้ ทำกินเองได้ ทำขายอย่าเลยค่ะ ปัดกินเองได้ อืม ทำขายคงรวยไปแล้ว ไม่ประณีตพอค่ะ แค่ทำเองก็โอ้โห ต้องตำกระเทียมเจียวหอม เจียวกระเทียม คั่วพริกตำพริกโอ้ย อันนี้คือแบบอยากกินจริงๆถึงทำได้ <laughs> ขอบคุณคำชมนะคะเพื่อนๆ ว่า Pattama ทำทำกับข้าวเก่ง ไม่เก่งค่ะ <laughs> อยากกินถึงทำกินได้ <laughs> เป็นคนไม่ค่อยประณีตในการทำอาหาร อื้อหือกากหมูกรอบเจียวเองค่ะ กรอบสถานเมืองคริส อยู่เมืองคริส อยู่เมืองไทยก็จะบอกกรอบสถานเมืองพุทธอะนะ แซ่บแซ่บ อื้อหือ มันสว่างไปเนาะ นั่งข้างหน้าต่างเนาะ จะบอกว่า ลืมอะไรรู้ไหมคะ ลืมเจียวใบมะกรูด ใส่ไปด้วย มันจะหอมค่ะทุกคน <laughs> ลืม ไม่เป็นไรกินแบบนี้แหละ <laughs> ผีบ้า อร่อยอ่ะ อืม ลืมไปได้ไง ลืมใส่ใบมะกรูด โอ๊ย ของแซ่บนะ อืม อ่ำ สมุนอยู่ในบ้านค่ะ เดินกัน ไม่ให้ข้าวก็ร้อง อืม อร่อย ลืมได้ไง ลืมใบมะกรูด ใส่ทีหลังได้นะคะ คำใหญ่ๆ อืม sorry sorry เสียงดัง อืม ขอกากหมูอีกนิด อืม ไม่ได้ช้อนอ่ะ เก็บไว้กินได้ เราไม่มีอะไรกิน ทอดไข่เจียว ราดข้าว น้ำพริกโรย โอ้ยแซ่บ อืม อืม ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอยากกินทิ้งขว้างมันของมีค่า อะไรต่อ ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจ Pattama นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวัน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เลิฟเลิฟ